ทรงพลัง
อมโลโคตรเท่อะดูดิ ไม่เจ็บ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 
มา ขนาดประมาณไหน นี้ไหม ได้ไหม
พี่ว่ามันใหญ่ไปไหมหรือว่า
ไม่เอาใหญ่เหรอ มันก็ไม่ใหญ่นะ สักตรงไหนอะ
น่าจะตรงเนี้ยหรือไม่ก็แนวตรง
อย่างเงี้ยนะ
พี่คิดว่าไงไม่ถึงแนวตั้ง พี่ว่าแปลกไหม
ไม่แปลกหรอกมันก็ได้แหละ อยู่ไว้ข้างหลังอย่างนี้
ข้างหลังน่าจะเจ็บ
นิดหน่อย ได้ไหม
เราคิดว่าข้างหน้าหรือข้างหลัง
เดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวฝากหน่อย นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อันยองเซโยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้
เปิดรายการเองเลย
<laughs>
นี้ อันนี้มันก็เหมาะผมก็สักตรงนี้กันนะส่วนมาก ใช่ไหม
ใช่โอเค
ให้ตรงนี้เหรอ
เอาตรงนี้แหละ
หรือจะเอาเล็กกว่านี้หนูว่าไง
นวดเล็กกว่านี้นิดนึง
นิดหนึ่งเนาะ
แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไร เคยเจอกระสือมากับตาหรือไม่ ยายเฟืองคือผีหรือเป็นเพียงแค่ตำนานที่จิตใจของ
กระสือ
อืม
คนไทย คิดเห็นกันอย่างไร
โอเคไหม
กลางวันมัน
แล้วก็อย่าลืมบอกกันไว้
หรอ
เป็นหญิง
ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยความสุภาพ
จริงเหรอ หนาวอ่ะ
มันก็ต่างกันอยู่นะ
อืม
ต่างประมาณ2 เซน พอดีนะ โอเค
ไปกันเลย
ตัวนี้นะถอยไปนะ อันนี้ไว้
อุ้ยทำไมกระจกทำให้หนูดูอ้วนมากเลยหรือว่าจริงๆแล้วหนูอ้วน
ให้ลูก ไม่อ้วนนะ เอาไว้ข้างบนอันนี้หรือข้างล่างข้างล่างเนาะ
ข้างหลัง
นึกว่าจะมาสักข้างหลัง
แค่ตอนแรกก็ว่าจะสักข้างหลังก็
มันยังไม่เสร็จเหรอ
ยังเหลือนิดนึง
มันเหลือเยอะมั้ย เอ้าเหรอ
ใช่เหลือแค่ดอกไม้
อ๋อ
แล้วหนูออกไปข้างนอกมีคนรถล้มน่ะ
เหรอ
ใช่
เป็นอะไรมากปะ
น่าจะไม่เขาล้มแล้วเขาก็
ถนนยิ่งมันยังไม่ค่อยเสร็จอยู่ ถนนเป็นอะไรไหม เดี๋ยวไม่เสร็จง่ายไง เขามาส่งมาซ่อมอีก ผมเข้าไม่ทันนะ นิดนึง นิดนึงเพื่อน โอเค มา เหนียวไหม ขยับมานี่ หมุนหมุนหมุน
หนูก็บอกหนู
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู มาวางแขนปกติก่อน ปกติ ให้มันขนานกับอันนี้ดีกว่า มันจะได้แปะใหม่ อันนี้ด้วย <laughs> จำหน้ากู
เอาออกก่อน
ไม่เอานี้ท้ายนี้ท้ายนี้ก่อน โอเค เห็นส่องกระจกด้วย
โอ้โหอย่างเฟี้ยวอื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวมันในนี่ไหม เอียงหรือเปล่า เนี่ยถ้าวัดกับอันเนี้ยอันนี้มันจะดูเอียงนะ
ข้างบนมันอาจจะเอียงก็ได้
แต่ถ้าเรา ใช่ไหม ลองวางแขนปกตินะ เออมันก็ได้นะ
ใช่ไหม
ใช่ลองเข้าไปส่องใกล้ๆก็จะได้แปะใหม่
เอาเรื่อง
เป็นไง
อืม สวยจัด
แปะแล้วทรงพลัง
อมโลโคตรเท่อะดูดิ ใช่ไหมแต่แบบ
เออ ตัวเขาไม่อีก
น่าเกลียด
น่าเกลียดนะ
เป็นเสือ ไทเกอร์
เข้ามาเข้ามา
บี
ที่ตอนที่แบบสักใหม่ๆอ่ะตื่นเต้นนะ
ไม่รู้ เด็ก
แบบว่า
ดีทอก
แรกๆอะนะ
มันมีรูปภาพ
<laughs> มีชีวิตลูกค้าเป็นเดิมพัน
ดูแลพวกเขาอยู่
ตื่นเต้นมาก
พูดดิ
ชีวิต รันทดเหลือเกิน
พี่จะบอกหนูพูดเหน่อใช่ไหมล่ะ
ตุ๊กตาเอาถ่านแดงๆให้แมง
นครปฐมหรือนครพนม
นครปฐม
ไม่ใช่อะไรเลยก็เป็นเรื่องของความโลภแต่เรื่องของไอ้ตุ๊กตา
อ้าวนครปฐมนี่เหนือด้วยเหรอ
คนที่รันทดยากจน
ก็มันติดลาดลีเขาก็เลยพูดเหนือกัน
อ๋อ
สำรวจได้ไม่ได้
ราชบุรี
เจ้าพันธุมติราช แล้วก็ทำจนสำเร็จด้วย พันธุมติราชก็งงเหมือนกันไอ้ตุ๊กตาหนุ่มผู้นี้เป็นใคร เจ้าเมืองไม่มีก็ออกองค์การไปว่าทำรางน้ำฝนมาถึงวังเราสิไม่มีใครทำได้อยู่ๆไอ้หนุ่มคนนี้ทำราง ต้องเป็นเขาแน่นอนแต่มันก็มีเรื่องราวน่าสนใจระหว่างทาง
อันนี้เจอพี่ที่ไหนเนี่ย
เจ้าพันธุมติราช
เจอในเฟซ
มีข้อสงสัย
เอาเหรอ
ใช่หนูแบบว่าหนูเลื่อนดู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 ใช่ไหมแบบ
คนนี้นะไอ้หนุ่มคนนี้
อุ๊ย ทำไมขำอร่อยจังเลย
มีฝีมือ
เอา
สงสัยอย่างเดียว
เพราะขำใช่ไหมเนี่ย
อะไรขนาดนั้น
อ๋อ ที่มานี่เพราะขำเลย
ใช่
อ๋อ
อยู่ท่าทางไม่คุ้นหน้ากับพระเจ้าพันธุมติราชว่าเฮ้ยใครวะเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ด
แวดล้อมไปหมดราษฎรก็โออา
ตึ๊ด
ตกใจวิ่งหนีนึกภาพง่ายๆเหมือนแมวหรือหมาก็ได้ที่แบบไม่คุ้นคนนะแล้ววิ่งหนี ปากถ้ำ
เอาละสิจะออกยังไงล่ะ
ออกไม่ได้เลยถูกปิดไว้แน่นมากทะลุช่องคอในราชแล้วก็เลยไปที่ไหนพอถึงหน้าถ้ำเห็นถ้ำโดนปิดปากไปแล้ว
โอเค
คุณเรา จะเป็นจะจนถึงเศรษฐีองค์ไม่ได้ทำหน้าตาก็เลย
เจ็บไหม
คงกลับไปยังถิ่นที่อยู่เดิมของตนในป่านั่นเอง
สุดยอดจริง
ตัดภาพมาที่พระเจ้าพันธุมติราช ทรงน่าจะรำพึงในใจว่าตัวเองเนี่ยผ่านความตายมาแล้ว ควรใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับความสงบ จึงประกาศว่าราชสมบัติไม่ใช่เครื่อง
ๆได้แล้วนิดเดียว
ทำไงดีอะ
นิดเดียวเท่านั้น
แก้วพยม
หนูก็เห็นช่างสักเขาพูดแบบนี้กันทุกคนนั่นแหละ
กำลังกินหัวกะโหลกควายเน่าๆและกิริยาท่าทางดวงตา
นิดนึงแป๊บนึงจะเสร็จละ
อืม
แป๊บนึง
ใบหน้าเนี่ย เป็นตัวคนอยู่ อาจารย์ก็เลยบอกว่าอยากรู้ต้องพิสูจน์ใหม่อีกรอบ วันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวแก้วตอนกลางวันไปตรงจุดเดิม ไอ้จุดที่หัวกะโหลกควายเน่ามันวางอยู่ เอาพริกไปด้วย ไปขวางหัวกะโหลกไว้ แล้วทำกับดักหลัง
ไม่เจ็บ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 
แล้วก็ ให้สะกดรอยตามไอ้ไข่ตัวนั้นไปดูตอนกลางคืน แต่อย่าเข้าไปมือเปล่านะ ไม่ใช่คนปกติแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวอาจารย์ให้ไข่ไก่เทเอาไว้ขว้างห้องไต่สวนแก้วก็เลยทำตามก็จะไปเอาหัวกะโหลก พอเดินไปได้ระยะหนึ่งทำก็บอกระยะหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปเมืองไป
บ๊ายบายโชคดีแล้วเจอกัน คำก็เดินไปแก้วก็เดินย่องตาม จริงๆว่าอะไรไม่รู้นะแต่เชื่อว่าต้องเผ็ดนะ
โอ้โห
อืม
เกิดอาการคลุ้มคลั่ง
แดงเลย
วิญญาณร้ายกำลังต้องการกินซากเน่าเบื่อไปก็เกิดความโกรธ
จริง
มองไปทั่วเลยมีใครมันวิ่งไวผิดปกติอ่ะ
อืม
ไอ้มีของอาจารย์ให้ไข่ไก่เสกมาแก้วก็เอาไข่ไก่เคลี้ยงออกมันก็ซด
อืม
พอซดเสร็จก็วิ่งตามอีกแก้วเลยต้องทำวิธีแบบปาไข่ไก่ใส่เป็นระยะถ่วงเวลาให้มันซดไข่ไก่เรื่อยๆ
อ
ไม่เจ็บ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 
ืม
บ้านแก้ว
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
อาจารย์สั่งไปด้วยเหมือนกันว่าเมื่อแก้ว
อืม
เพราะว่าวิ่งมาถึงปุ๊บกระไดผิดแบบหัวไปท้ายท้ายไปปุ๊บอะแก้วทำตามที่อาจารย์สั่งเลยทุกอย่าง
อืม
มาถึงบ้านรีบวิ่งขึ้นบ้าน ยกกระไดพลิก
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
หัวซ้ายเสียบลงไป กระได
อืม
มาใช้คำว่ากระไดเพราะคนล้านนาโบราณ
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยเขาป้องกันสัตว์ร้ายป้องกันโจรกระไดมันก็จะให้อยู่ถาวรยกขึ้นยกลงได้กลับหัวได้
โอเค
จังหวะนั้น
เรียบร้อย
กล้ามองในตอนแรก
กล้ามใหญ่แขนใหญ่ข้างหนึ่ง
บ้าน
เดินมาอยู่นี่
ผมอยากดูไหม
กระไดไม่ถูก
อืม
คือผีมัน
ดูดิดูดิโคตรเท่อะพี่ชาย
เริ่มงุนง่านเนี่ย บ้านถูก
เป็นไง
อือ
กระไดไม่ถูก จนกระทั่ง แสงพระอาทิตย์เริ่มมา รอบบ้าน มีรอยเท้าม้า
ใจวะ
ย่ำเต็มไปหมด คำนอน
ใจยาด้วยไม่ใช่ยาด้วยโคตรเก่งบอกเลย
ไม่ได้ใช่
ทายาก็เจ็บใช่ไหม
เจ็บ
พอหายช้ำแล้วเดี๋ยวมันจะชัดขึ้น
ยาว
ตรงเนี้ยเจ็บมาก ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
อืม
เพราะมีวางในกระดาษ มันจ้องจะจับเด็ก เด็กที่แอบอยู่ใต้ถุนบ้านในช่วงตอนกลางคืน
โคตรเท่จริง
ต้องแปะไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ใช่
ว่ายังไงก็แกะออกอยู่ดี
จึงมีความเชื่อทางโบราณเช่น ทารก
กลัวกูหลับตาปะ